สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ออกคลิปโหล่าช้ามากเลยสำหรับเดือนธันวาคมนี้ นะครับทั้งที่ทั้งนั้นก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผม ป่วยไม่ค่อยสบายนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่นะแต่เป็นไข้เล็กน้อยครับไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะเป็นไข้ไม่กี่วันเองวันสองวันก็หายนะก็อาการดีขึ้นแต่อาการที่ที่ต่อเนื่องก็คืออาการไอมีอาการไอเข้ามานะครับเป็นอยู่ประมาณโอ้เกือบสองอาทิตย์ นะครับ นะก็เลยทำให้กลายเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคใหญ่ในการอัดคลิปนะพอพูดไปนิดนึงก็ไอพูดไปอีกนิดนึงก็ไอนะครับก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอนะช่วงนี้ก็ดีขึ้นมากนะครับแต่ก็ยังมีการอาจจะกระแอมหรือไอบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงนี้นะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ อ่ะ นะครับคลิปนี้นะ คลิปนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวจรนะครับแล้วก็ภาพรวมสถานการณ์ดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกครับ ในประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับคลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับท่านที่มีความสนใจทางด้านโหราศาสตร์ อยากทราบความเป็นไปของตำแหน่งดาวคุณภาพดาวนะครับรวมไปถึง ภาพรวมสถานการณ์ของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยด้วยนะครับก็จะพูดถึงในคลิปนี้ส่วนคลิปการทำนายดวงชะตาสิบสองราศีนั้นจะอยู่ในลำดับถัดไปนะครับก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงนี้นะครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรครับซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ นะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ เลขห้าดาวพฤหัสบดีครับนะยังคงเดินพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังอยู่นะเออพักนี่คือเดินถอยหลัง นะครับตอนนี้ยังเดินถอยหลังอยู่ครับถอยหลังต่อเนื่องไปจนถึงนู่นละวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับส่วนเลขสี่ดาวพุธครับเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ยังเดินไม่เป็นปกตินะครับยังเดินช้าต่อเนื่องไปเดินช้าก็คือมนนะครับไปถึงวันที่สิบสองธันวาคม นะครับแล้ววันที่สิบสามจึงจะเริ่มเดินเป็นปกตินะสำหรับดาวพุธ ส่วนเลขศูนย์นะครับดาวมฤตยูนะครับเดินถอยหลังนะครับตอนนี้ยังเดินถอยหลังอยู่นะครับก็ถอยหลังต่อเนื่องไปจนถึงนู่นหลักวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีหน้าหกแปด นะครับ เลขสามดาวอังคารครับเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนถึงวันที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกแปด นะเลขสามดาวอังคารนี้เป็นดาวที่สำคัญนะครับต้องจับตามองเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ ส่วนในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีหลักๆนะ ดาวที่ ย้ายราศีเนี่ยกันอยู่หลักๆเพียงแค่สามดวงนะไม่นับดาวจันทร์เลขสองซึ่งก็ได้แก่ เลขเก้านะครับพระเกศพระเกศเนี่ยจะย้ายจากราศีพิจิกนะครับเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สี่เลขหกดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ห้าและย้ายต่อจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่สามสิบ นะครับแล้วก็เลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบหกธันวาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาว ดาวที่ดีที่สุดนะครับในดวงในดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับในระบบของโหราศาสตร์เนี่ยดาวพฤหัสบดีถือเป็นดาวที่ดีที่สุด นะเป็นประธานของ สุภเคราะห์นะครับนะเป็นดาวที่บ่งบอกถึงคุณธรรมความดีโชคลาภความสำเร็จ นะครับนะหมายถึงเรื่องอะไรที่ดีๆเนี่ยก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีนี่แหละครับแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เดินถอยหลังอยู่ นะพอดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังก็ทำให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ นะครับนะไอสิ่งที่คิดว่าจะทำดีๆได้มันก็ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าแต่ไม่มีกำลังเลยตัวเองก็จะอาจจะจะยังจะลำบากเลยนะแทบจะเอาตัวไม่รอดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไปโคจร ร่วมกับอะไรครับเลขศูนย์ดาวมฤตยูนะแถมเดี๋ยว นะพระเกตเข้ามาอีกนะผันผวนปั่นป่วนเข้ามาอีกนะในวันที่สี่นะร่วมเรือนนะร่วมเรือนถึงอีกเพราะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะไม่มีกำลังที่พอที่จะช่วยเหลือใครหรือช่วยเหลือดาวอื่นๆได้นะครับนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะในขณะเดียวกัน นะครับโอ้ดาวบาปเคราะห์ก็ทำมุมนะถึงกันตลอดเลยนะครับนะ อ่ะ โดยเฉพาะเอาดูจากลัคนาก่อนนะครับนะรอริงลัคนาเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยนะครับนะ นะ ลัคนาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษนะ ทั้งทั้งดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยนะเพราะนั้นราศีเมษจึงเป็นภพตนุ นะครับแล้วก็ไล่เลียงไปนะครับจนถึงราศีมีนเป็นภพวินาศ นะครับ ในช่วงนี้นะครับเลขศูนย์ดาวมฤตยูนะอยู่ข้างหน้าเลย เลขแปดพระราหูนะครับอยู่ข้างหลังนี้คือโดนดาวนะครับอยู่ขนาบหน้าหลังเลยนะครับกดดันลัคนาดวงเมืองประเทศไทยดวงโลก นะครับนะถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าดาวกำลังอยู่ในช่วงของอะไรครับ ดาวเดินเขาเรียกว่าถ้าเป็นมุมดาวเนี่ยเรียกว่าดวงฉีก นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเนี่ยนะเดินถอยหลังอยู่ นะครับแล้วก็เลขเจ็ดดาวเสาร์ครับดาวเสาร์ก็จะมี นะแรงเอื้อมถึงลัคนานะแล้วเสาร์นี่เสาร์นี่คืออะไรเสาร์นี่คือโทษทุกข์จนเจ็บจากพัดภาคแก่เก่าช้านานเป็นเรื่องของความเสียหายเป็นเรื่องของโทษทุกข์นะครับก็มี นะครับส่งกระแสถึงลัคนานะ ในขณะเดียวกันนะ พระเกตนะครับพระเกตเนี่ยเล็งลักด้วย นะพระเกตเล็งลักร่วมเรือนกับดาวมฤตยู นะครับพระเกตกับพระราหูเนี่ยมีความสัมพันธ์นะครับใกล้ชิดกันนะเพราะว่าพระราหูเนี่ยถ้า พิจารณาเนี่ยคือพระราหูคือส่วนหัว นะเกตเนี่ยคือส่วนหาง นะครับ นะแต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านโหราศาสตร์สากลเนี่ยพระราหูกับพระเกตเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเสมอจะเล็งกันเสมอนะจะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามแต่ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับหรือว่าโหราศาสตร์ในระบบสุริยญาตินะครับอันนี้คือเกตสุริยญาติเกตสุริยญาติเนี่ยก็จะโคจรราศีละห้าสิบห้าวันโดยประมาณเพราะนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้าทับเข้าเล็งหรืออยู่มุมอื่นๆได้นะครับไม่ได้เป็นมุมเล็งตลอดนะเหมือนโหราศาสตร์สากล นะครับแต่ก็มีอิทธิพลนะการทำหน้าที่เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆกับพระราหูอยู่ นะเพราะนั้นก็จะกดดัน นะลัคนาดวงเมืองประเทศไทยแล้วก็ดวงโลกอยู่ นะครับ นะ ในขณะเดียวกันนะครับเลขสี่ครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะ นะตอนนี้โคจรอยู่ในราศีพิจิกเป็นภพมรณะนะครับอย่างนี้ร่วมเรือนถึงอะไรครับ ร่วมเรือนถึงลัคนา นะร่วมเรือนลัคนาเพราะนั้นอริร่วมเรือนลัคนาเพราะนั้นในช่วงตอนที่ดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ จะว่าไม่ได้อยู่แค่ตำแหน่งนี้นะตั้งแต่ดาวพุธอยู่ที่ราศีกันนะครับนะอยู่ที่ราแล้วก็ไล่มาที่ราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกโดยเฉพาะตอนที่อยู่ในช่วงของราศีพิจิกเนี่ย นะครับมันก็จะมีเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกับ โรคระบาด นะเป็นเรื่องของโรคระบาด นะที่เกี่ยวกับระบบคอหูจมูกระบบทางเดินหายใจระบบสมอง นะครับนะเพราะนั้นเราก็จะได้ยินข่าวอะไรครับในช่วงนี้นะในช่วงที่ผ่านมานะนะครับช่วงตุลาพฤศจิกาเป็นช่วงที่มีโรคระบาดนะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เป็นเป็นเป็นผู้ป่วย นะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะหนึ่งในนั้น นะครับรวมไปถึงพวกไอกลอะไรต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับนะ นะ เดือนธันวาก็ยังคงเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังอยู่นะเพราะว่าดาวพุธยังคงอยู่ที่ณตำแหน่งนี้ นะครับ นะ และในขณะเดียวกันดาวพุธเนี่ยยังหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ นะการข่าวต่างๆเพราะนั้นในช่วง ที่ผ่านมานะครับนะรวมไปถึงช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ยังคงมีเรื่องของเอ่อข้อมูลเท็จข้อมูลปลอมนะครับนะ ข่าวโคมลอยนะครับข่าวปลอมนะหรือว่าพวกมิจฉาชีพ นะพวกมิจฉาชีพเนี่ยค่อนข้างจะจะ สร้างปัญหาให้กับเราค่อนข้างจะมากหรือว่ามีเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะราศีพิจิกธาตุน้ำนะครับนะตรีโกณถึงอะไรครับเลขแปดพระราหูธาตุน้ำแล้วก็เลขสามดาวอังคาร นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับก็ยังมีเรื่องของมิจฉาชีพการถูกหลอกถูกโกงข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆไม่ค่อยถูกต้อง นะครับหรือว่ามีข่าวลืออะไรที่ไม่ค่อยสู้ดีเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการใช้ข้อมูลนะก่อนที่จะเชื่ออะไรเนี่ยต้องพิจารณา พิจารณาให้ดีนะครับได้รับข้อมูลก็ได้รับข่าวสารอะไรมาต้องพิจารณาให้ดีต้องมองหลายๆด้าน นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปด่วนตัดสินใจไม่งั้นจะมีปัญหาได้ นะครับ ส่วนในเรื่องของ ดาวอังคารเมื่อกี้นี้ที่เกริ่นเอาไว้บอกว่าแหมต้องดูแลเป็นพิเศษต้องดูเป็นพิเศษในช่วงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าดาวอังคารนั้นนะครับเป็นดาวประจำตัวนะครับของ ดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาวอังคารเป็นเกษตรราศีเมษนะก็ทำหน้าที่เป็นตัวนุรักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนหลักด้วย นะครับเพราะนั้นก็เป็นตัวแทนนะครับถือว่ามีศักดิ์เนี่ยนะมีศักดิ์พอๆกับลัคนาเลยนะถือว่าเป็นตนุรักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนหลัก นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะดาวอังคารโคจรอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับ ซึ่งการที่ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎนี้ดาวอังคารก็จะได้ตำแหน่งเป็นนิจนะนิจคือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลัง นะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงโลกนะอ่าโลกกับ ดวงเมืองประเทศไทยนะโลกกับประเทศไทยก็อยู่ในช่วงอะไรครับเป็นนิจ ต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลังนะในช่วงที่เขาไม่ค่อยจะสู้ดีช่วงของการเสื่อม นะครับแถมช่วงนี้ดาวอังคารเดินถอยหลังไปถึงนู่นเลยวันที่สิบสามมีนาคมสองห้าหกแปด เพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปถึงเดือนมีนาคม นะเป็นช่วงที่เหมือนกับ อะไรต่างๆไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควร นะทำอะไรออกมาแล้วมักจะมีปัญหามีอุปสรรคซะมากกว่า นะครับในช่วงนี้นะโดยภาพรวมนะครับในภาพรวมของดวงโลกดวงเมืองประเทศไทย นะครับ นะแถมแถม นะดาวอังคารพออยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเสาร์อยู่ที่ราศีกุม นะครับดาวเสาร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันเป็นคู่ศัตรูกันระดับหนึ่งนะครับเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความขัดแย้งการแตกหักความสูญเสีย นะครับอุบัติเหตุนะถ้าเป็นดูบุคคลหมายถึงการผ่าตัดก็ยังได้ นะครับเพราะนั้น ดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นอริมรณะแก่กัน เป็นอริมรณะแก่กันเพราะนั้นไม่ให้คุณครับจะให้โทษกัน นะอังคารให้โทษเสาร์เสาร์ก็ให้โทษอังคาร แลกหมัดกันเพราะนั้นเนี่ย นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะมีปัญหา นะโดยภาพรวมเนี่ยถือว่ามีปัญหาถ้าเกิดตราบใดที่อังคารอยู่ตำแหน่งนี้นะดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยจะอยู่ไปจนถึงนู่นแหละครับเดือนพฤษภาคมปีหกแปดเป็นช่วงที่ มีโอกาสนะครับภาพรวมของสถานการณ์ดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้ง มีปัญหามีอุปสรรค นะครับเป็นความขัดแย้งนะของคนในสังคมก็ได้ ครับหรือเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศก็ได้ นะครับหรือว่า ถ้าเป็นโลกเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าภาวะสงครามนะครับอาจจะมีแนวโน้มที่จะขยายตัวสูงมากขึ้นนะครับหรือมีคู่ความขัดแย้งมากขึ้นก็ได้ นะครับ นะช่วงนี้เนี่ยอาจจะแลดูเหมือนเหมือนกับเงียบๆไปแต่อาจจะมีคู่ใหม่เกิดขึ้นมานะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านได้นะครับประเทศเพื่อนบ้านได้นะก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะ ส่วน เลขหนึ่งนะ ดาวอาทิตย์ก็ไม่ยอมน้อยหน้านะมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคม นะครับนะยาวไปจนถึงนู่นแล้วครับวันที่ เอ่อ สิบสาม สิบสี่นะครับนะสิบสี่ สิบห้ามกรา นะครับจะอยู่ในช่วงนี้โดยประมาณนะโดยประมาณ นะครับเพราะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้ก็เป็นอะไรครับเป็นอริเป็นมรณะกับ ดาวอังคารดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูกันอีก เพราะนั้นก็มันจะมาส่งเสริมบทบาทแบบเดียวกันเลย แบบเดียวกันเลยเป็นเรื่องของความขัดแย้งปัญหาอุปสรรค นะครับ นะยังหมายรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุใหญ่นะครับอุบัติเหตุหมู่ รวมไปถึงเรื่องของ การอะไรครับ การระเบิดนะเรื่องของอัคคีภัย ภัยพิบัติต่างๆนะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง นะแผ่นดินไหวก็ได้นะ แผ่นดินไหวสึนามิได้หมดละมันอารมณ์เนี้ยนะอารมณ์นี้ได้หมดเพราะว่าอังคารอยู่ในราศีธาตุน้ำละ นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวัง นะไม่ค่อยสู้ดีครับไม่ค่อยสู้ดี จากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมกราที่จริงถึงเดือนเดือนมกราไปถึงเดือนมีนาเนี่ยก็ยังคงต้องระมัดระวังเพราะดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับพอย้ายไปอยู่ที่ราศีมังกรก็จะเล็ง พอย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมก็จะไปร่วมกับดาวเสาร์ทำมุมอริมรณะกับอังคารอีกเพราะอังคารจะอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยไปจนถึงนู่นแล้วครับต้นเดือนมิถุนายนปีหกแปด อยู่กันยาวๆไปเลย นะส่วนดาวเสาร์เนี่ยนะเดี๋ยวจะมีย้ายเสิร์ชนะไปที่ราศีมีนบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะเพราะนั้นโดยภาพรวมสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดี นะครับไม่ค่อยสู้ดีนะเพราะนั้น จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับส่วนในด้าน เรื่องของการเงินการเงินจะดีไหม นะ ภาวะเศรษฐกิจการเงินนะการคลังการธนาคาร นะก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์นะซึ่งเป็นดาว เจ้าเรือนกดุมภะ นะของดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยก็จะหมายถึงการคลังนะการเงินการคลังเศรษฐกิจนะการธนาคาร นะครับไปอยู่อะไรครับ ไปอยู่ในภพกรรมะแต่อยู่ในเรือนเสาเป็นคู่ศัตรูอีก นะไปอยู่ในคู่ศัตรูก็รู้สึกเหมือนกับแหมมันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรมีปัญหามีเรื่องของความกดดันนะก้ำกลืนฝืนทนอะไรก็แล้วแต่นะครับการทำงานก็เป็นแบบโอ้โหเหมือนกับต้องใช้ความอดทนค่อนข้างจะมากไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ในเรื่องของการทำงานโดยภาพรวมของของทั้งโลกนะรวมทั้งประเทศไทยด้วย นะครับในภาคของ เอ่อการผลิตนะในภาคของการผลิตไม่ค่อยสู้ดีภาคอุตสาหกรรมไม่ค่อยสู้ดี นะครับด้านการเงินด้วยนะเศรษฐกิจการเงินจะค่อนข้างจะซบเซานะครับในช่วงนี้ นะ เพราะว่าอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแถม พอถึงวันที่สามสิบ นะครับสามสิบธันวาก็ไป จรร่วมกับดาวเสาร์อีกนะคู่ศัตรูใหญ่อีกนะแล้วก็อยู่ในมุมอะไรครับ นะอริมรณะแก่ตนุลักษ์นะหรือว่าดวงดวงเมืองประเทศไทยและดวงโลกอีกเพราะนั้นก็เศรษฐกิจการเงินก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ มีแต่เรื่องไม่ดีหมดเลยเนาะนะครับนะแต่เรื่องไม่ดีก็เป็นเรื่องของดาวเป็นเรื่องของภาพรวมนะครับดวงบุคคลแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับใน ในดีมีเสียในเสียมีดี นะครับโดยภาพรวมเนี่ยมันไม่มีใครที่มันแย่พร้อมกันไปหมดหรอกมันมุมนึงเนี่ยนะครับพอส่วนหนึ่งแย่ส่วนหนึ่งก็อาจจะดีขึ้นเพราะนั้นก็ลองหาจังหวะให้ดีแล้วกัน นะครับในช่วงที่เกิดวิกฤตอะไรหลายๆอย่างบางธุรกิจก็ดีเติบโตนะขยายตัวใหญ่โตมากมายนะครับนะเป็นบางช่วงมันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เราจะมองหาลู่ทางอย่างไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาท นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาท นะครับจะเดินทางนะครับกับบ้านโดยช่วงโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับหรืองานเทศกาลอะไรต่างๆนะครับการใช้รถใช้ลานะครับต้องระมัดระวัง นะเริ่มต้นจากเราตัวเราเองก่อนเนาะตัวเราต้องพร้อมก่อนนะผู้ขับขี่ต้องพร้อมก่อน นะจากนั้นก็ดูรถนะดูรถเตรียมตัวให้ดี นะครับรถลายานพาหนะอะไรต่างๆต้องเข้าไปตรวจสอบดูแลให้ดี นะครับยิ่งดาวมุมดาวเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงได้ง่ายกว่าปกติเราก็ต้องยิ่งระมัดระวังถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากๆเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะครับแต่ถ้าเอาดีขั้นกว่าไปอีกก็ หมั่นทำกรรมดี มีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนา ทำได้อย่างนี้เนี่ยก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินถอยหลังอยู่เราต้องพยายามทำเรื่องพวกนี้ครับเพื่อไปกระตุ้นให้ไปช่วยนะไปช่วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีกำลังมากขึ้นถึงแม้โดยตัวดาวนั้นจะเดินถอยหลังอยู่แต่เราก็ไปเพิ่ม นะไปเพิ่มมากๆเข้าปัญหามันก็จะได้น้อยนะในชีวิตเรานะ นะครับแล้วก็ดูว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ละนะใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทเนี่ยถือว่าผมมองว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ละ นะครับไม่ได้เป็นโหราศาสตร์อย่างเดียว นะครับครับ ทั้งหมดก็เป็น เรื่องราวนะครับของดาวจรนะครับประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ